<laughs> นัดแม่ไว้จะไปเวียง นัดป้าไว้จะไปเวียง <laughs> เดี๋ยวมาพอนะครับผมว่าเปิ้นจะเกิดปฏิกิริยาแบบไหน กินข้าวกำลังเซตมาประเดี๋ยวเนาะเนี่ย <laughs> ฝั่ง นัดแปดโมงประเดี๋ยวนี้เก้าโมงละ แปดโมงกำลังนั่งกินซาจีนอยู่ <laughs> เดี๋ยวพอเปิ้นจะตกใจก็ ผมจะเนี่ยก็ ผมจะบัดใส่เสื้อเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถอยรถก่อน ใช่ไหม <laughs> นัดแปดโมง <laughs> แม่ป้านั่งล้อหน้าบ้านท่านน่ะ <laughs> นั่งล้อสลาน่ะ <laughs> อันนี้กระเป๋าเอามาเตรียมล้อละมานั่งล้อผมเจ้าแล้วกัน้นี่
โอ เกลียดรถน้ำมันด้วย
<laughs>
แต่ข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวไหมวะเนาะ มีไหมกันนี่หน้าบ้านนี่
แม่อยู่ไหนเหรอ
ดู
มาละมาละ เดินมาละ อืมกินรถน้ำมัน อืมมาเป็น
แกลลอนผิวก็
เป็นยังก็
ไปปิวยัง
บะปิวอะไอ้ปิวยัง
โอ้โหเชี่ยก็มาใส่แล้วนี่
โคฟังเนาะ
โอ้กันยังมาใส่เห็ดตอนนี้
<laughs>
โอ้ย
วินทำกันดิ
โอ้พอหนังสือน้อยเดียวเนาะ แล้วรถนอกเอาไปแน่แน่
ฮะ
รถ
แม่พอเนเซียกับใส่
ได้ใส่เสื้อ
จะได้แต่วะ
ฟัง
ฟังกะ
ในเฮียเสีย
นี่เหรอ
นี่เราเอามาแต่มาหวานนะนี่นี่นี่
อืม
พี่ไอแม่ภาพสวยขายกะ
โอ
อืม้
ภาพส่งของ <laughs> เอามาห่อส่งของมากะ
อืม
วัน
ผิดละ
เอามาน้องเอาหนังสือมาน้อยเดียวนี่นะ
มาจึงก็ไม่ได้
สมมติสั่งงานนี้นะพอละ
ฟังเสียงที่ไปเก้าโมงนี่ละ
นัด
แม่ไม่ฟังยัง
นัดแปดโมงอะ
แม่ไม่ส่งของมาได้แม่ก็ไปได้กันเนาะ
ไปโรงพยาบาล
เออกันนั่นกะ
สมุ
ยังว่ามวยแม่ฟังอยู่
เอาก็อีแม่ห้องนั้นนี่หัวมือมือเปี้ยนเลียดอยู่
เฮ้
โอ้ กำลังกินข้าวนะ
กำลังกินข้าวกะ
กำลังกินข้าว อีแม่ว่าน้ำนี่ทั่วกับข้าวเลยอ่ะเสียกับใส่ริ้วเลย
แม่มาดาวกลัวตั้งแต่แปดโมง
ดูไม่ได้กินสักกำนี่เข้า
ดู
โจ้
เมื่อกี้กินจะได้
กินจะได้เหรอ
นี่ขนาดฟังนะเนาะ